สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ก็ยินดีต้อนรับสู่โคขาวพาแอ่วนะครับใน EP 4นะครับ ผมอดิศักดิ์ดวงศรีครับพี่ติ่งครับมิสเตอร์ลำพูนครับ
สวัสดีครับผมโบ้ประภาวินศรีทองโสภาครับผม
ครับผมไอซ์กรพัฒน์นารีจันทร์ครับผม
แน่นอนครับตลอดระยะเวลาที่อยู่นี้มานานค่อนข้างที่จะนานนะครับ สิ่งแรกเลยครับแฟนบอลทุกคนนะครับที่ลำพูนนะครับเป็นกันเองแน่นอนครับผมอยู่นี่มาก็ได้สัมผัส ผมคนหนึ่งที่เข้าคนง่ายก็เลยทำให้แฟนบอลชอบทักทายชอบคุยนะครับสิ่งนี้มันเป็นอะไรที่เรามีความสุขนะครับ เราแน่นอนครับผมแผนสตาร์ทที่นี่แน่นอนนะครับก็หลังจากนั้นก็เป็นโค้ชนะครับดูแล academy ให้ทางสโมสรนะครับพัฒนาเยาวชนเด็กลำพูนนะครับก็แน่นอนครับผมก็คงปักหลักอยู่ที่นี่นะครับตอนนี้อยู่มานาน <laughs> เปรียบเสมือนบ้านไปแล้วครับก็อยากตอบแทนสโมสรด้วยการพัฒนาเด็ก จังหวัดลำพูนนะครับเพื่อต่อยอดในการเล่นสโมสร Lamphun Warriors หรือแม้กระทั่ง สักครั้งติดทีมชาติสักคนนะครับก็ถือว่าเป็นโบนัสของเราเองด้วยครับผม
ต้องบอกว่าตอนผมอยู่ มันยังไม่มีเป้าหมายอะไรที่ชัดเจนเหมือนณตอนนี้นะครับด้วยหลายๆอย่างนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนไปนะครับของทีมลำพูนคือไม่ว่าสถานการณ์ของทีมจะเป็นยังไงนะครับความที่ไม่ยอมแพ้นะครับของทีมนี้นะครับมันยังคงอยู่เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ passion และก็เป้าหมายที่สูงขึ้นนะครับแฟนบอลเข้ามายังสร้างบรรยากาศของเกมฟุตบอลให้สนุกอยู่เสมอนะครับผมตั้งแต่ผม อยู่ย้ายออกไปและย้ายกลับมาก็ยัง เหมือนเดิมนะครับผมอบอุ่นเหมือนเดิมน่ารักเหมือนเดิมครับ
พี่เป็นคนอำเภอเวียงหนองล่องก่อนหน้านี้หมดสัญญากับสังกัดเก่าแล้วก็พอลำพูนโทรติดต่อไปก็ตอบรับเลยเพราะว่าเป็นบ้านเกิดด้วย ดีดีครับทั้งผู้เล่นทุกคนช่วยกันครับแล้วก็ รูปแบบการซ้อมอะไรก็เข้มข้นสนุก
มากันพร้อมหน้าเลย แต่ขาดไปอยู่คนนึง
อ่าฮะ
นั่นคือนนท์ม่วงงามที่ไม่ได้มาวันนี้
อืม
ผมอยากให้พี่ๆพูดถึงนนท์หน่อยว่า
เก็บตัวทีมชาติป่ะ
ไม่ใช่
คือตอนนี้ต้องยอมรับว่านนท์อยู่ในช่วงที่พีคเพื่อนร่วมทีมเลยเนาะพี่โบเพื่อนร่วมทีมนะครับ support กันนะครับคือในการฝึกซ้อมเนี่ยไม่ว่าเป็นพี่โบเองพี่ไอเองพี่ติงเองเนี่ยคือเราโชคดีที่เราในทีมเนี่ยคอย support กันนะครับช่วยกันบอกกันนะครับแน่นอนแหละ ในการแข่งขันแบบนึงมันจะมีคนลงคนเดียวนะครับสิ่งที่ สำคัญไม่น้อยไปกว่าคนที่ลงก็คือคนที่อยู่สำรอง support นะครับช่วยกันตรงนั้นผมว่ามันสำคัญมากนะครับบรรยากาศในการฝึกซ้อมมันดีส่งผลกับผลงานในสนามของนนท์เองด้วยครับ
ผมไม่เรียกใครว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะสำหรับผมก็คือประตูคือประตูครับไม่มีเบอร์1เบอร์2เบอร์ 3มีแต่เบอร์20เบอร์38เบอร์18เบอร์
ขอครับพี่
ต้อง
29
อันเบอร์เสื้อ
อ๋อคนละเบอร์นะก็ช่วยกันครับเต็มที่ครับไม่ว่าใครจะลงก็ช่างครับผมทุกคนคือประตูและเป็นทีมงานนะครับผม
เหมือนพี่ติ่งหมดเลย พูดไปหมดเลยพูดยาวเกิน สำหรับพี่นะ
ไม่รู้กินก่อนนะ
มีคิดนานดิคิดนานดิ
กินก่อน
จารย์นุ้ยนี่ไอดอลเลย
เรื่อง
การโพสท่าถ่ายรูป
อ๋อ เอ้าเหรอ
ไอดอลของพี่เลย
ที่ลงรูปตลอดนี่คืออาจารย์นุ้ยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
ขอทักท่าอะไรนะโอเค
ผมชอบมากอันนี้ชอบจริงอันนี้ชอบจริงไม่ได้พูดเล่นไม่ได้อำ
เนื้อเรานึกว่าโฆษณาถุงมืออ๋อนี่เอามาจากอาจารย์นุ้ยนะ
อันนี้จริงจังเลยนี่จริงจังเลย
เปรียบเสมือนพ่อคนหนึ่งพระคนหนึ่งนะครับเพราะทุกวันนี้อยู่อาจารย์นุ้ยก็เหมือนเกือบบวชนะครับเคยเกือบบวชนะเพราะว่าก่อนซ้อมต้องมาพูดธรรมะให้ฟังเขาเรียกว่าเทศเนาะ พระให้ฟังว่า
ให้ศีลให้พร
บางที เอาให้ศีลได้พร
ครับ
แต่ต้องยอมรับว่า ก็เป็นโค้ชคนหนึ่งที่อายุเยอะแต่ว่า ร่างกาย
ร่างกายดีร่างกายดีครับ
ยังดีครับที่จริงถ้าเราไม่ขอไว้แกคงใส่ชื่อเล่นเองนะแต่ที่เราขอไว้เฉยมันก็ถ้าใส่ชื่อเล่นเองพี่ก็คงลำบากนะครับพี่ก็คงต้องเป็นโค้ชแทนแก พี่ก็เลยขอแกไว้ให้เป็นโค้ชแล้วพี่ก็เล่นต่ออยู่
อาจารย์นุ้ยเป็นโค้ชผู้รักษาประตูที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นในการฝึกซ้อมนะครับผมให้คำแนะนำได้หลายๆอย่างครับสีเสื้อถูกโฉลกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
กูใส่เสื้อสีนี้นะยิงกูไม่เข้าหรอกใช่ไหม ประมาณนั้นเนี่ย
ก็ประมาณนั้นครับความมั่นใจไงครับความมั่นใจ
อ๋อความมั่นใจเอาความมั่นใจ
ประตูที่ลงไปเล่นทุกคนก็มีผลงานที่ดีกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นนนท์ไม่ว่าจะเป็นไอนะครับผม
ก็ฝากถึงแฟนบอลก็ อยากให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์ที่สนามเยอะๆเหมือนเดิมครับพวกเราก็จะทำผลงานให้ดีขึ้นเรื่อยๆ
แฟนบอลนะครับผมว่าให้กำลังใจพวกเราเหมือนเดิมนะครับผมเอาให้มันล้นสนาม
นะครับก็ฝากร้านนะครับก็แน่นอนครับที่นี่ก็เปรียบเสมือน ก็เรียกร้านอาหารประจำของนักฟุตบอลลำพูนนะครับแน่นอนครับอาหารอร่อยอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดลูกค้านะครับเหมือนที่ผมบอกว่าเหมาะสำหรับกับทุกเพศทุกวัยครอบครัวครับมาทานอาหารไม่ว่าจะเป็นเรามีสนามฟุตบอลด้วยนะครับมีสนามฟุตบอล มีห้องคาราโอเกะนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นแลนด์มาร์คครบวงจรจริงครับ
ครบวงจร
ก็ฝากร้านระเบียงยิ้มนะครับให้กับแฟนบอลหรือว่า แฟนบอลทีมอื่นนะครับที่มาชมการแข่งขันติดตามเพจสโมสรนะครับเราจะมีการเคลื่อนไหว แล้วก็กิจกรรมหลายๆอย่างนะครับให้แฟนบอลได้เห็นการเคลื่อนไหวในทีมนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆของทางสโมสรนะครับเป็น Instagram TikTok มีนะครับ TikTok มีนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
สำหรับโคขาวพาแอ่ว EP ต่อไปจะเป็นใคร
ไว้รอติดตามกันนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บบ๊ายบาย